รู้ไหมครับว่าเกาะสีชังไม่ได้เป็นเพียงแค่เกาะธรรมดา แต่เป็นเกาะแห่งแรกของไทยที่มีพระราชวังหลวง พระจุฑาทุตราชฐาน ซึ่งเป็นพระราชวังบนเกาะแห่งเดียวในประเทศ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2432 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เกาะสีชังได้รับเกียรติเป็นที่พักแปรพระราชฐาน และก็เป็นสถานที่ประสูติของพระราชโอรสด้วย ทั้งรัชกาลที่ 4 5 และ 6 เคยใช้ที่นี่เป็นที่พักผ่อนฟื้นฟูพระราชอาการ จึงถือว่าเกาะสีชังมีบทบาทสำคัญทั้งในทางประวัติศาสตร์และการเมืองครับ แม้ว่าในเวลาต่อมาเกาะสีชังจะไม่ได้เป็นพระราชฐานหลักแล้ว แต่ความงดงามของพระจุฑาทุตราชฐาน และเรื่องราวในอดีตยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวเสมอ และที่นี่เองยังเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมการพักผ่อนริมทะเลแบบตะวันตกในไทยอีกด้วยทำให้เกาะสีชังมีความน่าหลงใหลในแบบฉบับไทยๆ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ